สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง payliyon ซินแสวัยรุ่นทางช่อง YouTube ตรงนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราเป็นการรีวิวไพ่ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นไพ่ Oracle นะคะสำรับหนึ่งซึ่งก็สั่งทางออนไลน์นะคะ โดยที่ราคา 500 บาท ใน 500 บาทนี้ก็จะได้ตัวสำรับไพ่ 1 ชุด แล้วก็เขาจะแถมถุงใส่ไพ่มาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นถุงใส่ไพ่เป็นกำมะหยี่สีแดงนะคะ ปกติหมอบิวไม่ค่อยได้ใช้ถุงใส่ไพ่อันนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าแม่หมอบางคนนะคะ แม่มดแม่หมอบางคนเขาก็ชอบ บางคนเนี่ยก็จะหาซื้อลายแปลกๆนะคะ ตาม Shopee หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไปซื้อในเอเชียบุ๊กก็มีนะคะ แต่ก็อันนี้เราไม่ได้ <laughs> หมอบิวไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้ละกันสวยๆค่ะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ก็ The God Tarot นะคะ ด้านหน้าเขาจะเขียนว่า Full Color 22 Cards นะคะ with English Instruction Booklet นะคะโอ้ published in Thailand อันนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ The God Tarot ชื่อภาษาไทยว่างค่ะ มีชัดเจนเลยด้านหลังนะคะ ไพ่เทพพยากรณ์นะคะ ก็เป็นไพ่4สี22 ใบ พร้อมคู่มือภาษาไทยอยู่ข้างในนะคะ ก็เป็น อันนี้ด้านตัวด้านข้างของกล่องนะคะ The God Tarot by เดี๋ยวนะคะ มันไม่โฟกัส by สุกิต สุกิตพีจุดนะคะ ก็คือเป็นผู้ออกแบบนะคะ เป็นเจ้าของสำรับไพ่นั่นเอง นี่ไงภาษาไทยมีตรงนี้ สุกิจภักดีดินแดนนะคะ ไพ่เทพพยากรณ์โดยสุกิจภักดีดินแดนก็เป็นอาจารย์ผู้ออกแบบไพ่นี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยหมอบิวเนี่ยค่ะก็ติดเรียกอะนะ จริงๆไพ่สำหรับเนี่ยเล็งเวลาเราไปคิโนคุนุยะ หรือว่าเราไปเอเชียบุ๊กเนี่ยจริงๆก็ผ่านตามาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกสักทีนะคะ วันนี้ก็คงจะมีพลังงานดึงดูดอะไรบางอย่างที่ได้ตัดสินใจนะคะ ก็สั่งออนไลน์มานะคะ 500 บาทได้แถมทั้งถุงทั้งอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค อันนี้ขออนุญาต แกะเลยละกันแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเด้อไพ่เด้อ เรียบร้อยค่ะ กล่องนะคะจะบอกว่ามีความสวยงามเนาะมีความสวยงามเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะว่าไพ่แต่ละใบนี่อะไรอย่างไรบ้างด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในนะคะ อันนี้หมอบิวก็เอาออกมาหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว นะคะ จุดเด่นนะคือตัวอักษรนะก็จะเหลือบทองๆอย่างนี้เลยนะคะ มันมีเป็นเล่นไฟเล่นแสงนะ มีความสวยงามนะคะ อะไรที่เป็นตัวสีทองๆเนี่ยเล่นไฟเล่นแสงหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่นะคะ อันนี้ไงคะที่คู่มือนะคะ ที่บอกว่าเป็นคู่มือนะคะ เดี๋ยวผมไปเปิดคู่มือแป๊บหนึ่งเนาะ นี่น่าจะเป็นรูปอาจารย์สุกิจนะคะ รูปท่านนะ สุกิจภักดีดินแดนนะคะ ก็ในคู่มือเนี่ยค่ะต้องบอกว่ามีทั้งคำอธิบายที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีนะ ไพ่ใบที่ 4 leadership ความหมายเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ เวลาพูดถึงการเรียนให้แปลว่าอะไร เวลาพูดถึง occupation occupation คือ การงานใช่ไหมคะนะคะแล้วก็ finance ก็คือการเงินนะคะพูดถึงความรักต้องแปลว่าอะไร พูดถึง health แปลว่าอะไร พูดถึงการท่องเที่ยวการเดินทางยานพาหนะแปลว่าอะไรเนี่ยนี่ก็จะมีอยู่ชัดเจนมากๆนะคะ ไพ่ใบที่ 7ชื่อไพ่ control เนี่ยถ้าเราแปลตามนี้เราแปลตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ เป็นชาวต่างชาติซื้อไปนะคะ อ๋ออันนี้เขาจะบอกด้วยนะ อย่างไพ่ใบที่ 21 completion เนี่ยก็คือเป็นตรีมูรตินะคะตรีมูรติ successful task with fulfillment อ่ะอันนี้สำหรับคนที่ถนัดภาษาอังกฤษ หรือคนที่เป็นต่างชาติซื้อไป มาถึงพวกคนไทยอย่างเราบ้างนะคะ เนี่ยก็จะมีบอกเห็นไหมคะ การศึกษาการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ อันนี้ด้านหลังก็เป็นคำแปลของคนไทยนะคะว่า นะคะสมมุติว่า ไพ่ใบที่ 18 illusion ภาพลวงตา พระนางสตรีไพ่ใบที่ 17 hope ความหวัง หน้าไพ่วาดนะคะสื่อสารด้วยพระหนุมานอะไรต่างๆ อันนี้เดี๋ยวจะแปลให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเปิดแปลด้วยกันไปเลยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวหมอวิวขออนุญาตนะคะในการที่จะ แคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้ทำปก <laughs> เอาไว้ทำปก คลิปนิดนึงนะคะ เรียบร้อยโอเค ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูนะคะ ด้านหลังไพ่ก็จะเป็นลายนี้นะคะ โอมใช่ไหมคะนะ เป็นตัวโอมอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวหมอวิวดูการ์ดนิดนึงนะคะ ถ้าเราได้มาทีแรกเนี่ยการ์ดมันยังติดติดกันอยู่เหมือนเรียกว่าเหมือนกันเกือบทุกสำรับเวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยแกะกล่องออกมาใหม่ๆ first impression แล้วก็เรารีวิวอะไรทีแรกเนี่ยมันจะ ความเหนียวของกระดาษเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดติดกันอยู่เนี่ยติดอย่างนี้เลยอ่ะนะคะออกมาจากโรงพิมพ์เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังไพ่ซึ่งสีที่ใช้เล่นก็จะมีเป็นสีทองนะคะแล้วก็ออกแนวน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการ์ดคำนำอะไรสักอย่างหนึ่ง 22 Major Arcana Tarot เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมอบิวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า หมอบิวเข้าใจผิดนะ ไพ่สำรับนี้ตะกี้ที่หมอบิวพูดว่ามันเป็น Oracle ไม่ใช่นะคะ มันคือ Tarot นะ เนี่ยเห็นไหมฉันก็เกือบพลาดในการรีวิวนะ The God Tarot คือ Tarot แล้วก็เพียงแต่ว่ามันมี Major Arcana 22 ใบนะคะ ซึ่งอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า เราพูดให้ฟังเลยว่า เนี่ย อย่างไพ่ใบ ศูนย์ของสำรับนี้นะ ศูนย์ของสำรับนี้คือ beginning ถ้าเป็น Major Arcana ชุด Rider Waite นะคะ ก็คือ The Fool ไพ่ใบที่ 1 Power ของสำรับนี้ Major Arcana Rider Waite ก็คือ The Magician สำหรับนี้ ใบที่ 2 Wisdom ก็คือ The High Priestess นะคะ ใบที่ 3 Fertility นะคะ ก็คือ The Empress Leadership ก็คือ The Emperor Art ก็คือ The Hierophant Love ก็คือชุดนี้ก็เป็น The Lover นะ ใบที่ 7 Control ก็คือ The Chariot ใบที่ 8 Courage คือ Strength นะ ใบที่ 9 Solitude ก็คือ The Hermit ใบที่ 10 Fortune ก็คือ The Wheel of Fortune นะคะ Justice ก็คือ Justice นะ อันนี้ใบ 12 Yield Yale หรืออะไรเนี่ยนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ตัวอ่านเนี่ย ก็ The Hangman นะคะ ใบ 13 Transformation ก็คือ Death 14 Harmony ก็คือ Temperance นะคะ 15 Anger ก็คือ The Devil นะคะ 16 Change ก็คือ The Tower 17 Hope The Star 18 Illusion The Moon 19 Success คือ The Sun 20 Karma คือ Judgment แล้วก็ 21 Completion คือ The World อ่ะ เพราะงั้นก็คือ Major Arcana 22 ใบ แต่การสื่อสารก็เป็นไปตามที่อาจารย์สุกิจเขาสื่อสารนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ <laughs> เอาใหม่อีกทีนึง เอาสวยๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยค่ะ ทีละใบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ Beginning ค่ะ ใบแรก ตามมาด้วยเห็นไหมติดใหญ่เลยจ้ะแม่ อ่ะ ตามมาด้วย The Power ค่ะ The Power ตามมาด้วย Wisdom Fertility Leadership Art Love, Control, Courage, Solitude, Fortune, Justice นะคะ อันเนี้ยใบเนี้ยหมอบิวอ่านไม่ถนัดนะ Y I E L D แล้วก็ไพ่ใบที่ ตะกี้ ต่อด้วย Transformation ต่อด้วย Harmony Anger สวยมาก นี่ไงหน้าปกเลย นะคะ ก็คือ Change นั่นเอง ต่อไปค่ะ Hope ค่ะ ตามมาด้วย Illusion ตามมาด้วย Success ตามมาด้วย Karma และ Completion นะคะ เป็นใบสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียเผื่อเพื่อนๆที่ สนใจอยากจะซื้อไพ่สำหรับนี้นะคะ จะได้ดูเป็นประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ